อุ้ยลื่น อุ้ยลื่น <laughs> เฮ้ยหัวทิ่มว่ะ อุ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน โอ้โหมัวมัวแต่เสียเวลาเลื่อนกล้วย สวัสดีครับทุกคนกลับมาผมอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Squid Game สาม ด้วย ซึ่งเกมนี้ซึ่งแมปเนี่ยผมยังไม่เคยเล่นเลย แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็คือ นี่คือครั้งแรกเลยเข้ามาแบบนี้อะไรเนี่ย กล้วยจะหล่นลงการลื่นไหลทำให้คุณหลวมน้ำว่ะ มันแปลว่าอะไรวะ อันนี้คืออะไร อ๋อ มีผักว่ะทุกคน อ๋อ ผักได้ คือยังไง นี่ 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 อ๋อ มีการผลักกันด้วย อันนี้คือยังไงครับ คำเตือน อ้าว เกมกำลังจะเริ่ม เดี๋ยวก่อนนะ คือผมลองเกิดเข้ามาดิที่ผมยังไม่ คือเราห้ามลื่นกล้วยใช่ไหม อ๋อ ถ้าเหยียบกล้วยมันจะลื่นทุกคน มา อุ้ย หยุดก่อน อุ้ย ไปไปไปเอ้ย เดินเร็วอ่ะ เอ้ย แบบนี้น่ารักจัง มีเมฆนึกว่าอยู่ใน Toy Story อุ้ย เกือบ มัวแต่เหม่อโหกล้วยเยอะมากทุกคน ห้ามลื่นเลย ห้ามลื่นเลยตอนนี้ อุ้ย อืม ปืนมาจากไหนวะ ห้าม ปุ๊บ อุ้ยมีคนโดน เพลงกำลังมาเลยพี่ โอ้เน่น ถ้าใครดู Squid Game สองจบจะรู้เลยครับว่า ตอนจบจะมีน้องผู้ชายคนนี้โผล่มาอีกคนนึง อุ้ย ต้องค่อยๆเดินครับทุกคน เดี๋ยวน้ำหก โอ้ย คุณต้องใช้น้ำเพื่อชัยชนะเหรอ แสดงว่า อ๋อ ต้องค่อยๆเดินครับทุกคน ต้อง อ๋อ มันจะมีระดับน้ำอยู่ตอนนี้น้ำผมหกไปหยดหนึ่ง อุ้ย โดนผลัก โอ้ ตายเลย เอาใหม่ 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 เดี๋ยวขอรออีกรอบ เฮ้ย เออ สนุกดีว่ะ มา เกมเริ่ม ไป เดิน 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 ตอนนี้ยังไม่มีน้ำ เอ้ย ตอนนี้ยังไม่มีกล้วยหล่นมาทุกคน หล่นวะ ไม่มีกล้วยหล่นมาครับ รีบไปก่อน รีบไปก่อน ต้องหยุด โหคนเล่นแบบนี้เยอะเหมือนกัน ต้องไปให้ถึงต้องไปให้ถึง ต้องรีบเอาน้ำ อุ้ย โดนเก็บไปแล้ว อุ้ยนิดเดียวเอง อ้าวมีตักน้ำป่ะตักน้ำแล้วไม่เป็นไรหรอ อุ้ยโดนยิง โดนยิงกลางเลยทุกคน ตอนนี้น้ำผมเหลือหกสิบเก้า อย่างน้อยต้องเอาน้ำไปให้หน่อยก็ยังดีครับทุกคน ต้องเอาน้ำค่อยๆไปครับ อุ้ยหกไปสิบ อือหือ เฮ้ยเกมนี้ลุ้นว่ะ ลุ้นกว่า เอ ไอ โอ อยู่ดิ คือแบบต้องประคองน้ำหมดทุกคน พอถ้ามันแบบเริ่มเร็วขึ้นน้ำน้ำเราจะเริ่มหกละ อุ้ยโดนยิง อื้อหือนะผมต้องประคองครับต้องประคองโอ้ยโดนยิงเหมือนกัน โอ้โหโคตรตื่นเต้นเลย โอ้ยโดนยิงอีกแล้ว เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ โอ้ยโดนต่อยเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ตอนนี้น้ำผมเหลือสี่สิบเก้าครับทุกคน โอเครีบไปรีบไปรีบไป เหลืออีกหนึ่งนาทีไม่น่าทันนะเกมนี้ โอ้โหแอบยากแอบยาก เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกยังแบบมีความงงๆโอ้โหไอ้นั่นกระโดดน้ำกระจายเลย อื้อหือไปครับไปอุ้ยไหวไหมอุ้ยมีคนโดนเก็บอุ้ยตอนนี้เหลือสามคนครับทุกคน <laughs> ผมคือหนึ่งในผู้ที่ยังรอดอยู่ อุ้ยโดนยิง โอ้ยก้าวไปนิดเดียวเสียดาย มาต่อไปอีเวนต์นะครับ แต่เหมือนเมื่อกี้มันมีอีเวนต์ขึ้นมาว่าจะมีกล้วย เปลือกกล้วยร่วงลงมาอีกแล้วก็คือเหมือนรอบแรกที่ผมเล่นครั้งแรกเมื่อกี้ โอ้โหขนาดไม่มีกล้วยยังตายเยอะเลย โอ้โหกล้วย ร่วงลงมา ร่วงไงเข้าไป โอ้รีบไปเขารีบไป กลัวโดนผลักด้วยแหละไม่ใช่อะไร นี่นี่โอ้โหนี่รีบไปหัวกระจุยนี่โอ้ยโดนไปหลายคนแล้วครับ อุ้ยลื่น อุ้ยลื่น <laughs> เฮ้ยหัวทิ่มว่ะ อุ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนโอ้โหมัวมัวแต่เสียเวลาเลื่อนกล้วย <laughs> เฮ้ย โอ้ย ไม่รอดสอง สาม โอ้ย กล้วยจริงๆ กล้วย โอ้โห ล้ม ล้มต่อหน้าเลยเมื่อกี้ กล้วยมาก กล้วยจริงๆ อื้อหือ หยุดก่อน ได้ไหม ได้ไหม โอ้ย นิดนึง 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 เหลืออยู่กี่คน สี่ห้าคน ต้องรอนะทุกคน ต้องรอนะทุกคน เราต้องไปต่อนะทุกคน อื้อหือ นิดเดียว นิดเดียว อื้อหือ ไหวไหม ไหวไหม เฮ้ย เกม ด่านนี้มันกดดันว่ะ แม่งถือน้ำด้วย โอ้โห กดดันชิบเป่ง อ๋อ ต้องค่อยๆเดินนะทุกคน ปึ๊บ อื้อหือ อย่าให้น้ำหกเยอะ ตอนนี้น้ำอยู่เจ็ดสิบหก โคตรกดดัน อยู่เจ็ดสิบ อื้อหือ หกสามไหวไหม หกสามได้ไหม อะไรวะเนี่ยเกม โอ้ยตาย นิดเดียวมันก็ถึงแล้ว โอ้เสียดาย โอ้โห นี่ผมต้องรออีกแล้วเลยเนี่ย มาครับรอบนี้ ขอไม่ยอมแพ้ ขอลุยต่อ แต่ขอรออีกประมาณสิบกว่าวิครับ มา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  ต้องรีบเดินห่างๆคนอื่นเลย ผลักเก่งเหลือเกิน โอ้โห คนอื่นวิ่งเร็วมากทุกคน อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ย มัวแต่บ่นเนี่ย มัวแต่บ่นเนี่ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวแก้มือใหม่ เดี๋ยวแก้มือใหม่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งครับผม อ้าว อี มาครับ อีเวนต์ต่อไป กำลังใกล้จะเริ่มแล้วครับ มา มา มาพร้อมเลย บอกเลย พร้อมเลย เมื่อกี้ไม่ทันได้เล่นเลย เดินไปอยู่ ยังไม่ถึงไหน ไปซะแล้ว รออีกประมาณสิบวิครับ ยังไม่ชนะเลย อยากรู้เหมือนกันเกมนี้เป็นยังไงอ่ะ มา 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 อื้อหือกำลังจะเริ่มแล้วครับทุกคน โอ้โห กล้วย อื้อหือ กล้วย ร่วงเชียร์ และร่วงเยอะซะด้วย รู้สึกว่าน่าจะมีที่กั้นยาวๆเนี่ยแค่สีแดงนะครับ หยุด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 ก่อน หยุดก่อน โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้น อื้อหือหันไปพอดี หันไปพอดีฉัน อุ้ย อื้อหือ ล่วงตรงหน้า หยุดก่อน หยุดก่อน อุ้ยคนนั้นลื่น ฉันยังไม่ลื่น โอเคครับผมไปต่อ โอ้ย ล่วงไปสาม ขออ้อมนิดนึง อื้อหือกล้วยเต็มเลย แล้วเรามาเดินอะไรตรงที่กล้วยวะเนี่ย แม่งโคตรตื่นเต้นเลยทุกคน โอ้โหน้ำหกไปสิบ เหลืออยู่เก้าสิบ มีใครเป็นอะไรไหม ไม่มีครับทุกคน โอ้โห ตอนนี้เราไปแบบ ไปแบบค่อยๆอ่ะ จะเก่งอะไรขนาดนั้น ตอนนี้คนรอดเหลืออยู่ สามสี่ คนครับทุกคน โอ้โห ห้าม ห้ามเหยียบกล้วย ห้ามเหยียบกล้วย ไปแบบนิ่งๆ ไปแบบนิ่งๆ แม่งกดดันชิบเป๋ง อุ้ย ตอนนี้มีคนอยู่ข้างๆเราสามคน ข้างหลังเราไปแล้วหนึ่ง มีสี่คนเขารวมผมด้วย เดี๋ยวประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง เอาคนนั้นลื่นกล้วย ต้องหยุด โอ้ย โอ้โห คนนั้นอีกนิดเดียวครับ เอ็ดดี้ ใช่ไหม ห้ามลื่นกล้วยเด็ดขาด ถึงไหม ถึงไหม โอ้โห ชนะแล้วครับผมทุกคน รอบนี้ชนะแล้ว โอ้โห มันจะช้าอะไรขนาดนั้น โอ้โห อีเวนต์กล้วย กล้วยอีกแล้วเหรอครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ขอลองไปดูอย่างอื่นบ้าง โอ้โห ยอดเยี่ยมครับ อะไรเนี่ย แก้ไขบั๊ก อันนี้คือเกมอะไรข้างบน เดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูซิ ข้างบนเป็นเกมอะไร อ๋อ เป็นห้อง วี ไอ พี ก็คือเขาจะคอยดูเราเล่นอย่างสนุกสนาน มาพร้อมแล้ว ขอลองเล่นอีกรอบไหม อ้าว มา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  โอ้โห กล้วย โอ้โห ล่วงกันสนุกเลยทุกคน มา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  ขออีกรอบ ขออีกรอบ อุ้ย โอ้โห ไปสาม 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 นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ทุกคน โอ้โห ไปอีกแล้ว ล่วงกันเยอะเหลือเกิน เฮ้ย ผ่านแล้วว่า ผ่านแล้วว่า อันนี้ก็ถือเป็นโบนัสละกัน ถือเป็นโบนัสละกัน หรือว่าเล่นแบบ เล่น เล่นให้พวกเพื่อนๆพี่ๆเขาดูหน่อยว่าวิธีผ่านมันเป็นยังไง นะครับผม ครับผม ไปต่อ ไปต่อเลยทุกคน อุ้ยลื่น <laughs> แล้วมาลื่นตรงนี้พอดีนะ โอเค อุ้ยน้ำหกเยอะ อู้โดนยิงจนได้ โอเค ผมโดนยิงจนได้แล้ว รอบนี้ไม่ผ่าน แต่ว่าอย่างน้อยถือว่าผ่านไม่กี่ถือว่าโอเคแล้วป่ะเดี๋ยวผมลองไปดูเกมอื่นกันบ้างดีกว่า อันนี้คืออะไร โอเค โดดตามคนอื่น โดดตามคนอื่นแล้วยังไงต่อ ไม่ โดดตามคนอื่นแล้วไงต่อ โอเค ขวา ซ้าย ซ้าย แล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวา แล้วก็ขวา แล้วก็ไปต่อ อ่ะ ได้เงินสดเข้ามา อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับ มันคือเงินสดทุกคน เกมน่าจะมีประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผม หมายถึงในแมปเนี่ย น่า น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคน โอเคครับ ยังไง ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้า มีแมปอื่นน่าสนใจเดี๋ยวผมจะกดเข้ามาเล่นอีก โอเค ยังไงคลิปนี้ฝากไปก่อนแล้วในที่สุดก็ชนะแล้วครับผม สวัสดีครับ